สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทะเลค่ะมาหาปูมาหาปู ยักษ์มาถึงพี่ยักษ์ก็ลุยเลยนะคะ เดี๋ยวจะดูว่า วันนี้มันจะได้ไหมอะปูเนี่ย แต่น้ำใสอยู่นะ เฮ้ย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  <laughs> หัวทิ่มเลย <laughs> ไม่แน่ใจว่าปูหรือเปล่านะคะ แต่โมจะลองเช็คดูก่อน ไม่ใช่นะมันตาย โมเจอแล้วหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กอะ ปูม้าปูม้า <laughs> มียากับเพื่อนอยู่ตรงโน้น โมไม่รู้ได้กี่ตัวแล้วแต่โมเห็น ปูม้าหนึ่งตัวค่ะ เฮ้ยมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว ว้าวได้แล้ว <laughs> ปูม้าหนึ่งตัวนะแต่มันยังเล็กอยู่ไม่เอานะคะ เล็กเกิน เดี๋ยวดูตรงนี้ใช่ไหม อุ๊ย ใช่อ่ะแต่มันไปไหนอ่ะ นี่หนึ่งตัว จุ๊บ ฮ่าฮ่าปูม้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 า สองตัวเลยแต่ขอเอาตัวหนึ่ง โอ้มันไวมากเลยอ่ะ ยังไม่สนิท นี่หนึ่งนะคะ อยู่นี้หนึ่งตัว จุ๊บ <laughs> เปิดนางได้แต่ปูอันนี้นะแม่ มือของ โม
Bravo, mon cœur.
โมได้ปูม้าเยอะ
Mon bisou, mon chéri.
ได้หอยด้วย
Ah ouais, la vie.
<laughs> คุณเบอร์นาร์ดได้แล้ว
Bernard, number 4.
<laughs> ปูม้าปูม้าปูม้า ปูม้ามันจะลงไหม เดี๋ยวรอให้เขาฝังตัวก่อนนะคะ โอ้ยสองปูเลยเอาปูอะไรดีล่ะ นู่นตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง ไปแล้ว เอาตัวนี้แล้วกัน เอา นี่ค่ะ ปูม้าหนีไป เหลือปูอันนี้ไว้ให้ ไปไหนแล้วอะ นี่หนึ่งตัว เจอปูม้าค่ะทุกคนค่ะ อีกแล้วปูม้าแต่ตัวมันเล็กตัวนี้ ปูม้าค่ะปูม้า ดูดิว่าจะจับได้ไหม มุ้ย คาบอะไรไว้อะมันดูดิ นี่ มันกินอะไรไม่รู้ หิน สีเดียวกันเลย หอยเม่น They have uni inside. The Japanese they eat uni.
Je suis de retour.
หอยเม่นตัวเบ้อเลย
À l'attaque.
ดูท่านาง ได้ไหมได้ไหม
Yeah, man.
เย้แมน <laughs> เจอแล้วนางเจอแล้ว จุ๊บ หัวเอาหัวทิ่ม <laughs> Big or small?
Bernard, tu le mets dans l'eau, tu l'attrapes. <laughs>
<laughs> มีการจะปล่อยลงนะให้เพื่อนจับแล้ว เจออีกแล้วนางเจออีกแล้ว
Ah, ça alors là. Ah,
ไปแล้ว
ah c'est taillé.
ไปแล้ว
Là, c'est cassé, il m'a eu. Je vais essayer d'attraper. Essayer d'attraper ça, mais je suis pas sûr que j'arrive. Tu vois?
ไหนอ่ะ
C'est le poisson là, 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 tu vois, tu arrives à la prendre toi? Là.
C'est quoi? Ah, I don't have the crops. กุ้งค่ะกุ้ง
Je te vois plus.
อันวันตรงเนี้ย ฮะ
Je vais faire la vidéo là.
เอาติ กี่ตัว เด้อ โอ้บราโว เก่งมากเลย ผัวใครวะพนะ ยักษ์
C'est quoi ce truc orange là? What is this?
The eggs.
Eggs?
No, leave them, baby. Leave, leave, leave.
I leave.
Wait. They have the egg. มีไข่ด้วย ปล่อยไปนะคะ <laughs> จุ๊บ ให้เขาให้เขา
Go down. <laughs>
<laughs> Go down in the basket.
Ah non, allez.
จับทีน้ำกระจายค่ะ
Can you tell me who is the number one?
<laughs> See you. It's you. เอ
This one from Matilac.
อ มีการมาให้ด้วยนะ <laughs> เอาหัวทิ่ม โอ้ย
Oh my goodness.
Slowly.
Oh. You think I got it?
โอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่ ชอบ
Punaise, salaud.
<laughs> ไม่ได้ค่ะรอด <laughs> จับทีหัวเกือบทิ่ม อะไร
The last one.
โป ยูฮู